แต่ไม่ไม่
สงสารลูกจังเลย
เราไม่ ใช่ก็ผมก็ไม่ไปเป็นจริงอะไรแล้วไม่หักก็คือไม่หัก
ไหนดูหน่อยลูกเดี๋ยวดูแผลหน่อย
แต่ถ้าเกิดใครมาถามผมทุกวันนี้ผมก็บอกว่าการโดน ถูกต้องครับแล้วมันกลางคืนอ่ะใครจะเข้าไปรู้ว่าตกลงน้องฆาตกรรมหรือว่าอุบัติเหตุตอนนั้นไม่มีใครคิดว่าตกลงฆาตกรรม เพราะอุบัติเหตุเขาก็แจ้งมาว่าตกท้ายเรือ ก็แค่นั้นเองก็จบ
อื
เขาต้องรีบตำรวจมา
ม เอาไงดีล่ะ โอ้ยจนมาปูดออกมาเลย ลูกทำไมทำแบบนี้อ่ะลูกหืม
นี่ก็ใช่ อืม นี่ก็ใช่
ทำไมเล็บยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เล็บไม่ยาว เล็บเขาไม่ได้ยาว แต่ว่า เขาเกาแรง
แล้วลูกจะนอนยังไงล่ะทีนี้
ก็นอนอย่างนี้แหละ ไม่งั้นเขาก็เกา
นอนกับนี้นะ ไม่ต้องออกไปไหนนะวันนี้นะ อืม ถ้าเราจะนอนจ้องหน้ากันผ่านพอลล่าอย่างนี้เหรอลูกหืม อืมคนเก่งของมามีทำไมลูกต้องเกาขนาดนี้อ่ะลูกอืม ลูกไม่เจ็บบ้างเหรอลูกเลือดไหลซิบๆอย่างเงี้ย อืมมามีเราเจ็บแทนลูกแล้วนะ อืม นอนกับนี้นะวันนี้นะไม่ต้องออกไปนะครับ วันนี้ทำที่นอนให้นะ โอเคไหมครับอืม อืม นี่ไม่เกาละเพราะว่าถ้าเกาลูกจะเลีย ทำไมเหรอลูก อยากถอดเหรอ ลูกอยากถอดเหรอครับ ถอดไม่ได้ถ้าถอดแล้วลูกก็ เป็นแผลอีก อืมนี่ขอโทษนะ มามีขอโทษลูกนะครับ วันนี้นอนกับมีนะ อ่ะ นอนนอนจ้าลูก มีกล่อมเอเอนะ เอเอกล่อมนะ มีจุ๊บเหม่งละ <laughs> อ่ะมีจุ๊บเหม่งแล้วนะนอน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 นะคะ